สวัสดีครับ ผมโปนัสพยากรณ์ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของลายมือผู้ที่ยากที่จะประสบความสำเร็จ และลายมือเศรษฐี นะครับ ซึ่งแตกต่างกันยังไง เรามารับฟังรับชมกันได้เลยครับ สำหรับลายมือ ผู้ที่ยากที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ ลักษณะมือ จะไม่ค่อยมีสีนะครับ สีขาวซีด นะครับ เส้นลายมือ ไม่ค่อยมี นะครับ เส้นลายมือ แขนงไม่ว่าสัญลักษณ์ดีๆใดๆนะครับ จะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็จะเกิดกับ ลายมือที่ ค่อนข้างที่จะไม่มีเส้นชัดเจน นะครับ เรามาดูเส้นแรกกันเลยนะครับ ว่าเส้นแรกของเขาคือเส้นชีวิต เส้นชีวิต นะครับ อันนี้เส้นชีวิตของเขายาวนะครับ ก็บ่งบอกถึง ชีวิตที่ค่อนข้างยืนยาวนะครับ ส่วนเส้นสมอง นะครับ เส้นสมองของเขา นะครับ ก็จะไม่เรียวยาวเป็นเส้นเดียว นะครับ นะมีการขาด นะและไม่ต่อเนื่อง บ่งบอกถึงการงาน ความสมหวัง และการพัฒนาทางด้านสมองสติปัญญานะครับ ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควร ไม่มีความ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ความคิดค่อนข้างที่จะ เอาแต่ใจตัวเองนะครับ นะครับ ในส่วนของเส้นหัวใจ นะครับ นะครับ เส้นหัวใจมีเกาะนะครับ ก็บ่งบอกถึง ในรูปของอุปสรรคนะครับ การแตกแยก นะครับ ในเรื่องของครอบครัว นะครับ ส่วนเรียกสีของมือ นะครับ ก็จะเป็นสีขาวซีดนะครับ บ่งบอกถึงความตระหนี่ขี้เหนียว ความเห็นแก่ตัว มีความ เอาตัวเอง เป็นที่ตั้ง เอาแต่ใจตัวเอง และไม่มีความเมตตานะครับ ยากที่จะประสบความสำเร็จได้อะไรได้ในชีวิตนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาชม นะสิ่งที่ดีๆนะครับ สิ่งที่เอ่อน่าเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ลายมือของ เศรษฐี หรือผู้ที่มีอันจะกินนะครับ บางครั้งเนี่ยลายมือดีๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องจบการศึกษาสูงๆนะครับ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ เรามาดูกันครับว่าเอ่อเส้นดีๆของเขามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก ตีศูนย์เลย ตีศูนย์ นะครับ บ่งบอกถึง สัญลักษณ์ใต้เนินอาทิตย์นะครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับมีชื่อเสียงกิตยศนะครับสำหรับ สัญลักษณ์ตีศูนย์นี้นะครับ ต่อไป นะครับ เป็นเส้น เส้นวาสนา นะครับเส้นวาสนาของเขา ค่อนข้างที่จะเกิดจากเนินจันทร์ และไปยังเนินเสา นะครับไปยังเนินเสา บ่งบอกถึง ความ มั่งมี นะครับมั่งมีเงินทองโชคลาภและในส่วนของ อสังหาในส่วนของทรัพย์สินนะครับก็จะดีนะครับของเขายาวมากเลยนะครับผ่านเส้นสมองไปเส้นหัวใจไปอะไรไปนะครับนะไปถึงนู่นเลยอายุถึงเจ็ดสิบกว่านะครับ ต่อไปก็เราไปดูกันนะ ท่านที่มีสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมตรงเนินพฤหัสนะครับสี่เหลี่ยมเนินพฤหัสนี่จะบ่งบอกถึงความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองการศึกษาดีการศึกษาสูงนะครับ มีความเฉลียวฉลาดและมีอสังหาก็คือบ้านนะครับสี่เหลี่ยมก็หมายถึงบ้านนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นในเรื่องของกากบาทกลางฝ่ามือ นะครับกากบาทกลางฝ่ามือ นี่บ่งบอกถึง ความมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีซิกเซนส์ นะครับในเรื่องของ เหตุร้ายๆเหตุดีๆจะเกิดกับตัวท่านท่านจะรู้และทราบโดยจิตสำนึกของท่านเองอะไรเองนะครับและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ต่อไป นะครับ สามเหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยม ที่เนินเนปจูน บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวย มีความโชคดีแบบฟลุกๆนะครับก็ใครมีสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับถือว่าโชคดีมากๆและดีกับตัวท่านมากๆนะครับ ต่อไปก็จะมีโอ้ นะฮะ เส้นอุปถัมภ์เส้นอุปถัมภ์ก็อยู่ทางด้านซ้ายของเส้นชีวิตนะครับใกล้ๆกับเนินศุกร์นะครับนะของเขามีหลากหลายเส้นมากนะครับมีหลายเส้นก็หมายถึงว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชู นะครับมีคนเปย์นะให้การสนับสนุน นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเส้นนี้นะครับบ่งบอกถึงความมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนเปย์มีคนสนับสนุนในเรื่องของการเงินการงาน นะครับ ก็จะโชคดีนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเส้น เส้นความก้าวหน้า นะครับหรือเขาเรียกกันว่าเส้นทะเยอทะยาน นะครับซึ่งอยู่ เหนือเส้นชีวิตไปนะครับพุ่งไปยังเนินพฤหัสทางด้านซ้ายนะครับบ่งบอกถึงเส้นความก้าวหน้าความทะเยอทะยาน นะ นะครับใครมีเส้นนี้ดีมากๆเลยนะครับ และลักษณะมือของเขานะครับสีของมือนะครับสีของคนที่จะเป็นเศรษฐีต้องมีสีที่จะออกชมพูเรือๆนะครับ นะครับบ่งบอกถึง ความโชคดีการมีสุขภาพที่ดี นะครับ ในชีวิตของท่านนะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวซีดก็บ่งบอกถึง สุขภาพไม่ดีแต่แดงเกินไปก็ไม่ดีอีกนะ แดงเกินไปนี่ก็บ่งบอกถึงสุขภาพมี ความดันมีความดันโลหิตสูงแต่อันนี้ลายมือของเขาค่อนข้างที่จะสีชมพูนะครับสวยงามนะครับ ก็ นะครับ มีอีกหลากหลายเส้น นะครับ เส้นชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะ เข้ม นะครับเข้มและยาวบ่งบอกถึงมีอายุที่ยืนยาวนะครับ ต่อไปเส้นสมองเส้นสมองบ่งบอกถึงความยาวมีความจินตนาการที่ดีนะครับมีความนึกคิดที่ดีนะครับ นะแล้วก็แตกปลายด้วยอะไรด้วยบ่งบอกถึงทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับในเวลาเดียวกันไป ได้หลายทางนะครับเช่น นะทำธุรกิจออนไลน์นะทำธุรกิจในด้านอสังหา ทำธุรกิจในครอบครัวหลากหลายเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่มี เส้นสมองที่ยาวแล้วก็แตก หมายถึงว่าเออท่านมี มันสมองที่ฉับไวนะมีความคิดที่ดีนะครับ ต่อไปก็เป็นเส้นหัวใจ เส้นหัวใจท่านชัดเจนมากเลยมากนะครับ นะ บ่งบอกถึง มีครอบครัวที่ดีอะไรที่ดีและมีครอบครัวที่อบอุ่น นะครับ ก็วันนี้ก็มาขอนำเสนอ ในลายมือ ของผู้ที่ยากที่จะประสบความสำเร็จและก็ลายมือของท่านที่ มีอันจะกินหรือลายมือเศรษฐีส่วนใหญ่จะลักษณะแบบนี้นะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้นะครับแล้วขอให้ ผู้ติดตามนะครับ ติดตาม ผลงานของโปด้วยอะไรด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ